สวัสดีค่ะ Charms Kaset พาชมต้นมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางเก่าค่ะ เป็นกระถางที่ปลูก ตะไคร้ค่ะ เขาตายนะคะ ก็เอาเมล็ดนะคะ เป็นมะเขือเทศที่ซื้อมากินนะคะ พันธุ์ราชินีพันธุ์อะไรนะคะ แล้วก็แกะเมล็ดออกล้างน้ำตากแห้งนะคะ เป็นเมล็ดปีที่แล้วค่ะ ก็ตากบนกระดาษทิชชู่นะคะ แบบทำง่ายๆ ไม่ได้มีลีลาอะไรเลย พิธีรีตองอะไรนะคะ เอาเมล็ดโรยโปรยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อายุ 2 อาทิตย์ค่ะ 2 อาทิตย์โตขนาดนี้เลย พร้อมที่จะแยกปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีเยอะนะคะ ก็โปรยเนี่ยค่ะ 2 อาทิตย์อันนี้ไม่มีดินนะคะ กระถางนี้ค่ะ เป็นทราย กากมะพร้าว ขี้ไก่ ขี้ค้างคาว แล้วก็ดินภูเขาไฟค่ะ เมล็ดสีขาวนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ ส่วนอันนี้อยู่ในดินค่ะ 2 อาทิตย์เท่ากันค่ะ แต่ความแตกต่างเห็นไหมคะ เนื่องจากว่าดินนะคะ ดิน ส่วนอันนี้ ก็โปรยเหมือนกันค่ะ บนต้นขนุนเนี่ยค่ะพี่น้อง ขนุน นี่ดูขนุน ขนุน ขนุน นี่ค่ะ กกขนุนนี่แหละค่ะ โปรยเลย เดี๋ยวเราก็ เอาไปปลูกแค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรพิถีพิถันนะคะ เช่นเดียวกันในถุงนี้นะคะ อันนี้มีดินผสมมากกว่ากระถางเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเป็นปลูกขนุนค่ะ ดินก็จะเยอะกว่าตัว จะน้อยกว่ากระถางที่2ค่ะ น้อยกว่ากระถางนี้ แต่ปริมาณดินก็เยอะกว่ากระถางแรกนะคะ นี่ แล้วส่วนอันนี้นะคะ ปลูกกับโป๊ยเซียน อายุเท่ากันค่ะ 2 อาทิตย์ โปรยแบบนี้ล่ะค่ะ เกษตรไทยไกลบ้านทำอะไรแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยาก อันนี้นะคะ พร้อมที่จะแยกปลูกเรียบร้อยนี่ค่ะ แยกไปลงกระถางใหม่หรือว่าไป บ้านกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามสะดวกได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเกษตรไทยไกลบ้าน DIY ง่ายๆ สไตล์ Charms Kaset นะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง โปรยเมล็ดรดน้ำ 2 อาทิตย์ เห็นผลอย่างนี้ละจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับ Charms Kaset ในเครือไทยชาร์มสเดนมาร์กเสน่ห์ไทยเดนมาร์ก พบกันใหม่คลิปหน้า เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นไอเดียอะไรนะคะ บ๊ายบาย อยู่ดีมีสุขทุกคนค่ะ